พาพี่น้อง มาเดินวัดนะครับ อันนี้วัดหลวงพ่อหลวงปู่คูณนะครับ ที่วัดบ้านไร่ครับ ผมพาเบิงไอ้โซนเขาเอิ้นว่าโซนอย่างโซนโลกใต้ดินจำลองนะครับ เอามาให้พี่น้องเบิงงามๆสวยๆงามๆให้พี่น้องเบิงนำกันเด้อครับ เป็นโซนใต้ดินจำลองนะครับ อยู่ไอ้ ยังก็มองเจดีย์สร้างของหลวงปู่คูณนะครับ ผมเอามาให้พี่น้องเบิงสวยๆงามๆนำกันนะครับ รับชมความสวยงามไปกับผมนะครับ เอาให้พี่น้องเบิงนำกันผู้ใดบ่เคยมากับเบิงจากผมนี่แหละครับ เบิงความสวยงามกับผมครับ ว่างามสำใดครับเนี่ยครับ อยู่ชั้นล่างนะครับเนี่ยอยู่ชั้นล่าง ผมมาให้พี่น้องเบิงสวยๆงามๆนำกันนะครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นกับเบิงจากของผมนี่แหละครับ ผมเอามาให้พี่น้องเบิงนำกัน สวยงามครับผม เห็นบ่ครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นกับเบิงจากของผมเด้อครับ งามบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับจำลองโลกจำลองก็เอิ่นว่า อ่าเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนะครับเนี่ยครับคือเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง เอาให้พี่น้องเบิ่งนำการสถานที่นี่คือ วัดบ้านไร่นะครับ ผู้ใดบ่เคยมาก็จงมาเบิ่งกับผมเอานี่ครับ คือ วัดบ้านไร่นะครับเนี่ยผมเอามาให้เบิ่งสวยงาม รับชมความสวยงามนำกันนะครับเนี่ยครับ ไป ไปกับผมครับ ผมพาลอด ไปเรื่อยๆนี่ครับ สวยงามบ่ครับ นี่แหละครับโลกจำลองครับ เห็นบ่ครับ สวยงาม งามด้วยแสงสีไฟนะครับ ผมพาให้เบิ่งให้มาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน เห็นบ่ครับบ่าวผู้ใดบ่เคยมากับเบิ่งจากของผมแล้วจะ โอ้ สวยงามมากครับผู้ สุดยอดครับผมงามบ่ครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยครับผม